เออ เมื่อ Teddy เจอนี้จะทำไง แม่ซื้อมาเซอร์ไพรส์ เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีนะ ทำไงดีนะ ฮะ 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 ยังไงดี ยังไงดี ฮะ ยังไงดีวะ ฮะ เฮ้ย กลัวปะน่ะ กลัวเปล่า ทำยังไงดีนะ ฮะ แม่ซื้ออะไรมาให้หนูเนี่ยนะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดู Teddy ทำไง Teddy ทำไง เอ้า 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 อะไรวะ อะไรวะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ จัดการมาได้ จัดการมาได้ นี่ นี่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เอา เฮ้ย อะไรวะ นั่นไง นั่นไง ดู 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 นี่ เฮ้ย <laughs> Teddy โดนแกล้ง เฮ้ย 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 ดูดิ จัดการมาลูก จัดการ เอ๊ะ ไป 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 ไปดู ไปดู ดูแล้ว ดูแล้ว Teddy ยังไง โอ๊ย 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 กัด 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 ช่วยหน่อย โอ๊ย Teddy ช่วยหน่อย เอ้ย ช่วยแม่หน่อยเร็ว เร็ว เร็ว กัดเร็ว กัดเร็ว โอ๊ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอ้ย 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 ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอ้ย โดนกัด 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 โอ๊ย Teddy ช่วยหน่อย เอ้ย โดนเนี่ยกัดแล้ว ช่วยหน่อยครับ เอ้ย ช่วยหน่อย ยังไง ยังไง เย้ย